ตะวันออก
ใหญ่ใหญ่นะนุช
จ้ะ โอ้ใหญ่
ใหญ่
ชาตรีก็ตาโตนะ
นะฮะ
ลำไยตาโตกว่าชาตรี
ที่สำคัญรู้ป่ะอะไร รากไม่งอก
นี่นะคะสวยๆเลย เยี่ยม ฟึบ
โอ้โห
โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราพามาชมบรรยากาศของการเก็บลำไยนะครับ
ที่สวนเฮียพจน์นะคะ
ที่ วังสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแปลงสูตรสารทางใบ4 ครั้งนะครับกับสูตรบำรุงกิฟฟารีน 100% เลยแล้วก็มีการเซตระบบวางแผน เป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ค่ะซึ่งสวนเฮียพจน์นะคะได้ไว้วางใจให้เรามาดูแล2ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ 2นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช้สูตรกิฟฟารีนครับแล้วก็
ใช่ค่ะเต็มระบบเลย
ใช่ครับผมนี่คือบรรยากาศข้างใน
นี่ค่ะ
นะครับ ใบเขียวดูตรงนี้คือใบเขียวลูกเป็นพวง
ใช่ สวนเฮียเนี่ยฝนตกเยอะมากเลยเนาะ
น้ำหนักดี ใช่ครับวังสมบูรณ์เขตนี้ฝนตกเยอะ
ตกเยอะตลอดใช่ค่ะ
เพราะดูจะเห็นว่าจะมีป่ายาง
ใช่
เขตไหนที่ปลูกยางแสดงว่าฝนจะตก
จ้ะ
เยอะกว่าปกตินะครับแล้ววังสมบูรณ์เป็นที่แบบชื่อก็บอกแล้ววังสมบูรณ์
สมบูรณ์พูนสุข <laughs> น้ำท่าบริบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ดินดีใช่ครับดินก็ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็มีการเก็บแล้วนะครับมีการเก็บเสียงเริ่มเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าข้างในเป็นยังไง นะครับต้องเล่าก่อนว่าส่วนนี้ สูตรสารทางใบ4 ครั้งก็มีอัตราการใช้แบบปกติเลยแต่ที่สำคัญคือปีที่แล้วเฮียพจน์ก็ทำนะ
ใช่ค่ะ ทำเหมือนกันไม่เว้นปี
ปีที่แล้วก็ได้เก็บผลผลิตนะแล้วปีนี้ก็ทำอีกเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญคือในรอบที่ทำเป็นเดือนเดิมด้วย
ค่ะ จ้ะ
ไม่ได้เลื่อนออกไปเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญคือนุชคือ ตอนปีนี้อากาศมันแล้งต้นปี
จ้ะ
2มันทำยากพอสมควรข้อ3คือปีที่แล้วก็ทำออกผลผลิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์หลักๆ3ข้อนี้ก็คงพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าสูตรสารไม่ดีจริง
ใช่
ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็คงไม่ออกมา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสูตรสารดีออกมาดีแล้วถ้าดูแลไม่ดีฉีดพ่นไม่ดีเฮียพจน์มีทีมงานฉีดพ่นที่ดี
ค่ะ
นะครับก็มีทีมงานคุณสมเกียรติ
ใช่คุณสมเกียรติเป็นคน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคนดูแลฉีดพ่นยังยกนิ้วให้เลยนะครับดูแลทุกขั้นตอนพ่นให้เรียบร้อย
ดูแลฉีดให้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตั้งแต่ทำสารเลย
จ้ะ
ส่วนสูตรปุ๋ยสูตรอะไรเราก็ปรึกษากับเฮียกันตลอด
ค่ะ
นะครับว่าใช้สูตรไหนอะไรดีนะครับไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนไปขออวดเสื้อหน่อยนะคะอันนี้เป็นเสื้อของเกษตรกิฟฟารีนซึ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ
เสื้อเป็นไงฮะ กิฟฟารีน ใช่ครับ นะครับ
ซื้อปุ๋ย
แถมเสื้อด้วย
แถมเสื้อนะคะใช่
นะครับโปรโมชั่นเนี่ย
เสื้อแพงเสื้อแบรนด์เนม
เสื้อแบรนด์เนม
ได้ซื้อปุ๋ยอยู่แล้วนะคะหรือว่าต้องฉีดอยู่แล้วเนี่ยก็ไปซื้อช่วงนี้เลย
ใช่ครับ ใส่แล้วดูดี
จ้ะ
นะครับแล้วก็ใส่แล้วร่ำรวยไปดีกว่าครับไปดีกว่า โหบรรยากาศสวนเฮียพจน์สุดยอดมากๆเลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่เดินดูนะครับ ลูกนี่ได้ไซส์โบโบทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับว่า ลงตะกร้าแล้วจะเป็นยังไงภาพบรรยากาศในต้นคือประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
โหมุมนู้นโอ้โห
มองไกลๆก็ใหญ่
อลังการมากเลยอะ นะครับยาวไปถึงนู่นเลยฮะ แปลงนี้ก็280ต้นนะครับ น้ำหนักน่าจะได้ตามเป้าแน่ๆเลยเพราะว่า มันดูทรงแล้วได้ลงตะกร้าเยอะ
ไม่ค่อยมีทับกันก็เลยไม่แตกเสียหาย
ใช่ครับจัดการดีครับ เหมือนว่ายังไม่ขยับไปไหนเลยนะเพราะมันยาวไปถึงนู่น
จ้ะ
นะครับประมาณ3วันแล้วมั้งครับ 3-4 วันแหละ
เก็บกันเพลินขอให้ปลอดฝน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเนาะ
จ้า
ตามไปดูบรรยากาศของการลงตะกร้าเลยครับ
ไปจ้ะ
หลังจากที่เดินดูแล้วนะครับต้องขอชื่นชมคนพ่นเลยนะครับคนพ่นที่ผมเน้นย้ำคือเป็นองค์ประกอบอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลำไยมีคุณภาพได้เพราะปีนี้มีการตรวจสารแบบเคร่งเลยประมาณ 15-20 วันจะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงและเชื้อราเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูแลตั้งแต่เล็กไม่ดีเพี้ยมันจะระบาดนดแต่ที่เห็นนะครับไม่มีแทบมองไม่เห็นเพี้ยเลยนะครับ
จ้ะ มีบ้างเล็กน้อยอ่ะ
ใช่ครับมีคืออย่างนี้ถือว่าไม่ให้ไม่มีเลย
ถือว่าถ้าเป็นนุชถือว่าไม่มีอ่ะ
นะครับแล้วพลิกข้างนอกนะครับกับข้างในที่มุมทับครับสำคัญมากข้างในมุมทับก็ยังสีดูดีอยู่นะครับเพราะว่าเวลาฉีดยามันต้องมีฉีดจากข้างนอกข้างในด้วยฉีดให้ทั่วด้วยเพราะฉะนั้นปริมาณของจำนวนยาสำคัญครับว่าฉีดกี่ถัง กับแปลงนี้ที่เหมาะสมและที่สำคัญคือความแรงของยาก็มีผลนุช
จ้ะ
มันจะทำให้ทะลุทะลวงเข้าไปได้
อ่ะพลิกดูหน่อยพลิกดูหน่อย
ใช่เนี่ยครับเนี่ยด้านในนะฮะ
พลิกดูหน่อย
ด้านในนะครับด้านนอกด้านในยังปกติอยู่ใช่ครับ
มีบ้างไหมอ่ะมันมีบ้างไหมน่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้ยาเชื้อรามาประมาณเกือบ14 วันแล้วนะ
แล้วมีบ้างไหมอ่ะ
ถามว่ามีไหม
ถ้าเราเว้น14 วัน
ถ้าก็มีต้องมีนิดหน่อยแต่ถือว่าไม่ได้แบบพลิกออกมาแล้วคนละสีอ่ะ
ก็ถือ นุชถือว่าไม่มีดีกว่าถ้าเป็นนุชนะถือว่าไม่มี
ใช่มันสีเดียวกันนะครับเนี่ยครับข้างนอกข้างในสีเดียวกันหมดเลย นั่นคือดีไม่ใช่ว่าข้างในดำข้างนอกขาวอันนั้นไม่ใช่คือพ่นยาอาจจะไม่ทั่วแล้วก็ตัวยาที่สามารถวางแผนให้เก็บของแต่ละลงมันก็ต้องสำคัญนะยาเชื้อราเนาะเพราะบางลงเกรด ที่ตรวจสารมานานไงนุช
ใช่ชาตรีก็จะวางแผนการใช้ยาให้ดูเป็นลงๆไปด้วย
ใช่ ครับใช่ เนี่ยครับเบลเลอร์เลยขอกินมั่งแล้วก่อนครับ
เป็นภาคด้วยซ้ำไปเนาะ
นะฮะดูฮะ
ภาคเหนือ
ดูดิฮะ
ภาคตะวันออก
ใหญ่ใหญ่นะนุช
จ้ะ โอ้ใหญ่
<laughs> ใหญ่
ชาตรีก็ตาโตนะ
นะฮะ
ลำไยตาโตกว่าชาตรี
ที่สำคัญรู้ป่ะอะไร รากไม่งอก นั่นไง
6 เดือน 22 วัน
ดูพวงนู้น
อยากขึ้นไปเด็ดเนาะมันเป็นอย่างนี้หมดละปุ้ยเป็นอย่างนี้หมดทั้ง
มันมีหลงแบบ
มันเป็นอย่างนี้หมด
ตกลงเขาแต่งใช่ไหม
นี่ ดูตรงนี้ฮะ
หมุนมาดูทางนี้ครับ
ดูสิ
นี่
หน้าหักเนาะหน้าแบบหน้าเด็ดลงตะกร้าอะไรเงี้ยเนาะช่วยเขาหักอะไรเงี้ย
เด็ดช่วยเขาหักเนาะ กินโชว์สักลูกหนึ่งเอา
ฮะวิกินไป4 เม็ดแล้ว กินไป 4-5 เม็ดแล้วนะ
น้ำตาลขึ้นแน่ ลองกันทั้งเม็ดนึงนะ
ฮะ
กินกับต้นเลยโชว์แต่ต้นเลย
กินกับต้นเลย เชื่อไหมเป็นเจ้าของ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อ่ะ ใครที่ชอบทำน้ำลำไยอะเนาะหรือใครที่ชอบทำข้าวเหนียวเปียกเนาะเป็นเจ้าของสวนลำไยแล้วยังไม่เคยกินน้ำลำไยกับข้าวเหนียวเปียกลำไยเลยเชื่อไหม
ใช่
ทำไม่เป็น เนื้อกรอบหวานอร่อย
ทำไม่เป็นใช่ไหม
กระเด็นออกมานอกปาก
ใจเย็นๆเดินมากหิวฮะดูเหงื่อแตกเต็มตัวเลย
ลงสวนเขาน่ะ นี่เป็นตะกร้าที่เขากำลังลงมาจากต้น
อันนี้ก็คือยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับ โหนุ่นเลอะเลย
งามมาก
สวยงาม โหไปแล้วครับ
ปุ้ย ตัวของเราใหญ่เลย เจอของเฮียไปนี่แทบจะเงียบเลย แบบ
โอ้ก็
ใหญ่ๆจริงๆอะใหญ่จริงๆอะ
อันนี้นี่ใหญ่ฮะ
เนี่ยดูดิ แล้วว่าของเราใหญ่แล้ว
ครับ
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเลย
มีใหญ่ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับทุกสวนนะคะเขาว่าลำไยเขาใหญ่แล้วคือมันใหญ่ได้อีก
ก็คือลำไยถ้ามันไม่แตกมันก็ต้องใหญ่ ใช่ถ้ามันไม่แตกมันก็ต้องใหญ่
ด้วยอายุด้วยมากี่วันกี่เดือนกี่วัน
ก็คือก็
6 เดือนกี่วันคะเนี่ย
น่าจะ เป็นระยะพอดีอะ
โหแล้วแบบ สีสวยอะสีสวยมาก
ใช่คืออันนี้ก็คือยังไม่แห้งดีนะ
แต่ว่าลูก มัน big size จริงๆนะ
ครับอันนี้ก็ยังไม่แห้งดีนะครับ
จ้ะ หนักมากลูกใหญ่นะคะนี่คือในกอง
ครับ
ก็จะเป็นไซส์ใกล้เคียงกันเลย
อันนี้หมุนเดี๋ยวหมุนมาข้างก่อนนุชนี่เอามาชั่งแล้วฮะ
ช่าง
ใช่ในซองใกล้เคียงไง
ลูกโม่งนะ
ลูกโม่งเลย
ลูกโม่งเลย
ลูกโม่งคืออะไร
ลูกโม่งลูกใหญ่
อ๋อ ลูกใหญ่ลูกโบ้
big size jumbo ลูกโม่งที่บ้านเรียกลูกโม่ง
<laughs> ดูมาดูจับหยิบพวกนี้ดินุชข้างหน้าเนี่ย
ไหนนะ
เนี่ยข้างหน้าบอกมันเขาบอกมันอยู่ใกล้ไปเปล่านั่งลง
เอาเหรอ
เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้มันเลยใหญ่เปล่า
เอาเหรอ โอ้ไม่รู้ที่เนี่ย หนูอยากกินอ่ะ
กินเลยลองกินดิ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า15 วันแล้วที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ช่ำๆเลยไหม
เนื้อกรอบ
อีกสักลูกนึงอีกสักลูกนึง
หวานมาก
แก่เนี้ยคือลำไยที่ดีแก่แล้วต้องไม่แฉะใช่ไหมดูมาใกล้ๆกล้องเลยไหม
ใช่ ดูหน้ากามินเนี่ย
โอ้โห แกะเล็กตรงนั้นแหละเอาฉีกตรงนั้นแหละ
เนี่ยค่ะ เนื้อ
ถ่ายไปที่กล้อง
เป็น ฟึบ
โอ้โห
โห นี่ประหยัดเวลาในการทำไหม ใช่ไหม
เร็ว
เร็วเร็ว
ถือว่าเร็วครับ
จ้า
นี่ครับก็เด็ดลูกที่มัน
ใช่ค่ะ
เป็นลูกร่วงออกนะครับ
ก็ฟาดลงฟึบ อยากให้ดูไซส์จังเลยนะคะ ทมมาก
มาแล้วครับเสียงเจ๊มาครับ
ทมแปลว่าใหญ่นะคะ
เจ๊สวัสดีครับ
ไหนเจ๊ เจ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โห
แต่ละกองก็คือ
เป็นไงนุช
พะเนิน กองพะเนิน
กองพเนินเทินทึกเลยครับ
เนินทึกเลยขอให้มีแดดดีๆอย่างนี้ไปสัก
ใช่ครับนี่พวงเบลอเลย
ครึ่งวันก็ยังดีนะ
ครับ
โหนี่ก็สวย
สวยจังเลยครับ เดี๋ยวไปทักเฮียก่อนนะครับ แบงค์นี้เฮียฉีดกี่ถังนะครับ
เออ แต่ตอนจบอ่ะก่อนเก็บเนี่ย2-3 รอบหลังจะห้า
ผมว่าฉีด5ถังถือว่าฉีดไม่ได้แบบ
ไม่เยอะ
ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับใช่ฉีดกำลังดีเลย5ถังเนี่ย โห5ถังเดี๋ยวดูน้ำหนักได้เท่าไหร่
แปลงหลัง185ต้น ที่อยู่
3ถัง
ครับตอนนี้เหลือ3แปลงก็คือแปลงละ3ถังหมด
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวว่าตอนใกล้ๆเก็บก็คงเพิ่มนะ
ครับ
เพิ่มเป็น
ปีนี้ลุ้นในใจนะสัก100 ตันไหมเฮีย
ไม่กวาดอยู่แล้วเนี่ยมันไม่กวาด
<laughs> เพราะว่าถ้าโหเบอร์ขนาดนี้มันได้สนุกสนานและที่สำคัญเฮียได้ราคาเท่ากับในมือในนู่นเลยนะ
ฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับ
ก่อนกันนะ นู้นนะ หมด
ไปแล้วนุช
โอ้
ไปเห็นอยู่เรื่อย
เอายัง
โหนุชเป็นไงล่ะ
ดูลูกเลย
ลูกใหญ่ฮะ
ใหญ่จริงๆ
นับได้กี่ตะกร้า
ตรงนี้1 2 3 4 5 5 10 15 16 17 18 19 20 21 22ตะกร้านะตรงนี้ นี่ ที่อยู่ในต้น
โอ้โหที่อยู่ในต้นนะเป็นพวงเลยฮะ
<laughs> อยู่ในต้น เอาลูกร้อง ดูดิ ยิ่งแดดออกนะพอลูกเขาแห้งสนิทนะแบบผิวเหลืองมาก สวยมาก
ลูกเบลอเลยนุช
ใช่จ้ะลูกมาเลย เยอะมา
เป็นไงคะ
ฮะ
หลงสวนนะ
สวยค่ะสวยหลงสวนเขา
นี่เพิ่งเดินได้ไม่กี่กลุ่มเองนะครับเนี่ย
จ้ะสวยจริง
มุมนู้นก็มีเยอะเลยนุช
ๆดูในตะกร้านั้น
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นไหม เราเดินไปดูตรงนั้นกันนะครับ
ไม่เห็นมีแตกเลยเนาะไม่เห็นมีแตกไม่มีเน่าไม่มีอะไรเลย
ใช่ ยังไงล่ะวราพร นี่เองเดินอยู่กลุ่มเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่อะทุกกลุ่มก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย นี่ตะกร้านี่อู้ร่วง เนี่ยค่ะพวงหนึ่งเอาไว้ขนาดนี้เนาะกำลังดีเนาะใช่แต่ถ้าหลงพวงใหญ่ๆก็โตนะ
กำลังดีเนาะ ก็โตนะฮะ
<laughs> แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมแล้วเนาะ
เขาบอกฝนชุก
ใช่
สีจะได้หรือเปล่าจะโตไหมแต่ทำไม
อ่า ก็โตปกตินะคะ
ของเราปกติครับ
ก็ปกตินะ
ดูไกลๆว่าใหญ่ ลองไปดูใกล้ๆใหญ่จริงไหม
ดูไกลๆว่าใหญ่ ดูไกลๆใหญ่กว่า
ขอมือหน่อยนุช
โอ้ ขอมือหน่อย เนี่ย โอ้ยทม ทมเลยนะ สะอาดสะอาดทมทม
ข้างหลังก็จะเป็นต้นนะครับที่ยังไม่ได้เก็บ
แปลนะคะสะอาดแปลว่าสวยทมแปลว่าใหญ่
โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยแบบอลังการ
ลูกใหญ่มากๆใช่ค่ะ
นะฮะ ลูกใหญ่มากๆหลังจากที่เราเดินดูทั่วๆแล้วนะครับ
แม้จะเป็นภาพที่ชินตาเราแต่เราเจอลำไยลูกใหญ่ทุกครั้งก็แบบเนาะดีใจเนาะมันแบบ
ใช่ครับ แล้วที่เห็นคือแปลงเนี้ย6
ชอบใจ
เดือน20 วันได้ระยะเก็บพอดี
จ้ะ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ของการทำตะกร้าส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ใหญ่
ใช่
ในแต่ละกลุ่มจะมีเบอร์เล็กนิดเดียวเองครับประมาณไม่กี่ตะกร้าแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเบอร์ใหญ่เหมือนกันหมดแบบที่เรียงอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
ตะกร้าบางกลุ่มนะครับเป็น10 10 ตะกร้าเลย
อย่างนี้เบอร์ทองไหม
เบอร์ทองนะครับเป็น10
เบอร์ทอง
10ตะกร้าแต่ลูกร่วงนิดเดียวจริงๆ
อ่า ใช่
ลูกร่วงที่มีก็จะเป็นลูกร่วงที่หลงติดอยู่ในพวงซะส่วนใหญ่
ใช่แล้วก็มี
พวง 1เม็ด1 2เม็ดที่คัดทิ้งไป
อ่า มีด้านบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็คือเป็นลูกที่
มันต้องมีบ้างอ่ะ
หลงไปนิดหน่อยแต่ภาพรวมนี่
มันต้องมี
การที่จะได้ผลผลิตแบบนี้มันไม่ใช่แค่ สูตรปุ๋ยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มันต้องมีองค์ประกอบครบหมดทุกอย่างหนึ่งความมั่นใจของเจ้าของสวน
ใช่
เจ้าของสวนมั่นใจแล้วก็เจ้าของสวนอย่างเฮียพจน์ดูแลดีมาก
ดูแลดีเอาใจใส่
นะครับ ใช่ครับเอาใจใส่ดีมากอยาก
ทุกรายละเอียด
เป็นแบบอย่างได้เลย
ค่ะ
นะครับในการค้ำต้นในการดูแลในการฉีดพ่นในการหว่านปุ๋ยมีระบบระเบียบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ทุกขั้นทุกตอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับกิ่งที่ต้นเนี่ยไม่มีเลย
อืม
เฮียจัดการออกไปหมดเพราะว่าเฮียบอกว่ามัน ไม่สวย
จ้ะ
และเฮียชอบแบบสะอาด
ใช่
แล้วก็ไม่มีขยะไม่มีอะไรในกิ่งที่แต่งไปแล้วเอาออกให้หมดนะครับแล้วที่สำคัญเบอร์มันใกล้เคียงกันหมดมันจะทำให้ลูกร่วงน้อย
ค่ะ
ประกอบกับการดูแลดีสูตรปุ๋ยดี มันก็เลยมีภาพบรรยากาศแบบนี้
ใช่คนฉีดดี
คนฉีดดีครับต้องปรบมือให้คนฉีดด้วย
ใช้ปุ๋ยใช้ยาถูกช่วงแล้วก็อัตราที่เหมาะสมใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ไม่ว่าฝนจะตกแค่ไหนก็เอาอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ว่าจะดกแบบไหนก็เอาอยู่
เราทนได้ ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่กระทบ เรา
ภาษาวัยรุ่นเรียกของแท้
ของแท้ของแท้
ของแท้ ของแท้
<laughs> ของแท้
นะครับนี่มันคือของแท้นะครับที่พี่ท่านได้พี่น้องทุกท่านได้เห็นและได้สัมผัสกันจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ตัดสินใจใช้กับเรานะคะก็
ใช่ครับ ครับ
เพียงแค่ตัดสินใจมันเป็นแค่ นิดๆอะแค่ใช้ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้
เส้นบางๆกั้นไว้
เส้นบางๆบางคนจะโทรไม่โทรโทรไม่โทรติดต่อไม่ติดต่อเจอคุยทักได้นะคะสงสัยถามได้นะคะมันเหมือนกับแค่คลิกนะเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณมีสวนของตัวเองอยู่แล้วใช้ปุ๋ยเป็นอยู่แล้วหรือขี้เกียจคิดขี้เกียจอะไรแล้วเงี้ยก็ติดต่อมาหาชาตรีได้นะคะ
ครับ มีคนพ่นที่ดีดูแลดีจัดการดีขาดแค่ตัวคุณภาพปุ๋ยที่จะไปตอบสนองความสำเร็จของท่านให้ได้
จ้ะ สูตรปุ๋ย ค่ะ ใช่ใช่แล้วอยากจะฝากไว้ว่า
มากมากยิ่งขึ้นไปแล้วได้เลย
เดี๋ยวนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกปีทุกปีอะค่ะเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องเจอหนาวอีกไหมเราต้องเจอแล้งเจอร้อนอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปรึกษาชาตรีเขาจะ
ครับ ใช่ ครับ
มีความเชี่ยวชาญในปุ๋ยของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะสามารถปรับใช้ได้กับทุกช่วงแล้วก็ทุกระยะแล้วก็ทุกฤดูกาลได้
ครับ บางคนบอกว่ามึงเชี่ยวชาญได้ไงวะเฮ้ยมึงเชี่ยวชาญได้ไงคือผมมีลูกค้าเยอะ
เออทำไมเชี่ยวชาญ
พอผมมีลูกค้าเยอะทั่วประเทศผมเลยจดข้อมูลจดบันทึกว่าอากาศแบบนี้ดินแบบนี้สภาพแวดล้อมแบบนี้เป็นแบบไหน
ค่ะ ควรใช้แบบไหน
เพราะแต่ละพื้นที่ลาดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเชื้อราควรจะใช้แบบไหนกับแปลงไหน
ใช่
เขาบอกว่าฝนตกเยอะทำให้ลำไยสีเปลี่ยน
จ้ะ
มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ไม่ถูกมันก็ถูกครับแต่
ใช่
ท่านก็รู้แล้วว่าฝนตกเยอะ
จ้ะ
ท่านมาเลือกทำเก็บหน้าฝนเองเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีแบบแผน
ค่ะมันก็ต้องเจออยู่แล้วใช่
ใช่เพราะฉะนั้นการวางแผนตั้งแต่ทำสารเนี่ยมันต้องโยงแล้วเป็นวัฏจักรรวมกันไปถึงตอนเก็บเกี่ยวเลย
ใช่ รู้ชอบตรงไหนรู้ไหมรู้ตรงที่
ตรงไหน
ถอดออกได้ปุ๋ยอันไหนเราถอดออกได้เราเติมได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ นะครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะก็ผ่านหน้าเราไปอีกแล้วนะครับ
โหหนัก ค่ะโหน้ำหนักนะ
<laughs> สวยงามนะฮะ
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก
อืม
ทุกๆอย่างรวมกันมันทำให้เกิดภาพนี้ครับ
ใช่
โอเคยาวเลยเรา
ค่ะ
ไปก่อนครับ
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเฮียพจน์นะคะที่ไว้วางใจเราแล้วก็สวนทุกๆสวนเลยนะคะที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ใช่ครับ ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะสวยๆเลยถ้าใครอยากให้คนรู้จักหรือคนที่เรารักนะคะเห็นของสวยๆก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ